สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เลสเตอร์ซิตี้ประกาศโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัดแรกในช่วงพรีซีซั่น โดยจะบุกไปเยือนเบอร์ตันอัลเบียนที่พิลารีสเตเดียม และบุกไปเยือนวีคอมวันเดอร์เลอร์ที่อดัมพาร์ค เบรนแดน ร็อดเจอร์จะนำลูกทีมบุกไปเยือนพิลารีสเตเดียม สนามเหย้าของเบอร์ตันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คิกออฟเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย จากนั้นคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม จะพาลูกทีมบุกไปเยือนอดัมพาร์คบ้านของวีคอม คิกออฟเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที โปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัดแรกของเลสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง เบอร์ตันอัลเบียนพบกับเลสเตอร์ซิตี้ ณ พิลารีสเตเดียม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คิกออฟเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สอง วีคอมวันเดอร์เลอร์พบเลสเตอร์ซิตี้ ณ สนามอดัมพาร์ค คืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม คิกออฟเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที สี่นักเตะแอฟริกันของเลสเตอร์ซิตี้ได้ลงสนามในเกมอุ่นเครื่องให้กับทีมชาติตัวเอง ก่อนที่ทั้งหมดจะได้พักในช่วงปิดฤดูกาล และจะกลับมามีโปรแกรมทีมชาติอีกครั้ง ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาในเดือนกันยายน เคเลซี่ อิเฮนาโช และวิลเฟรด เอดิดี ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติไนจีเรีย ในแมตช์อุ่นเครื่องที่เสมอกับแคเมรูนไป ศูนย์ศูนย์ ทั้งสองทีมลงอุ่นเครื่องกันเป็นเกมที่สองในรอบ สาม วัน หลังจากก่อนหน้านี้แคเมรูนชนะไป หนึ่งศูนย์ โดยทั้งสองเกมอุ่นเครื่องกันที่ประเทศออสเตรีย ด้านนัมบาลิตเมนดี้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับเซเนกัลและมีเวลาในสนาม เจ็ดสิบเอ็ด นาที ในเกมอุ่นเครื่องที่เซเนกัลเปิดบ้านเอาชนะเคปเวิร์ดไป สองศูนย์ ปิดท้ายด้วยเทเนียนอามาตีที่ได้ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีในเกมอุ่นเครื่องที่กาหน้า บุกไปพ่ายให้กับโมร็อกโก ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แอชเล่ย์ พลัมเตอร์ กองหลังตัวเก่งของจิ้งจอกสาวสุดปลื้ม ได้รับการต่อสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม ดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปี ลงสนามให้กับทีมไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดในทุกรายการ หลังย้ายมาจากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนีย มาร่วมทัพเลสเตอร์ในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ พลัมเตอร์เกิดที่เมืองเลสเตอร์ เติบโตมากับศูนย์ฝึกฟุตบอลของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงตั้งแต่ แปด ขวบ ก่อนย้ายตามครอบครัวไปอยู่ที่อเมริกา และเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดแชมป์ เอ ซี เอ็น เอ กับทีม ยู เอส ซี โทจันในปี สองพันสิบหก และตัดสินใจย้ายกลับมาร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้อีกครั้งในเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ นี่คือทีมบ้านเกิดของฉัน คือสิ่งที่เราได้มาในปีแรก ต้องบอกว่ามันมหัศจรรย์มากๆ การได้กลับมาอยู่ในเมืองที่ฉันเติบโตขึ้น ได้อยู่ใกล้ครอบครัวอีกน้อย สองถึงสาม ปี การได้อยู่กับสโมสรที่พร้อมสนับสนุนฟุตบอลหญิงอย่างจริงจังแบบนี้ ฉันจะขออะไรได้อีก ฉันไม่รู้จะขออะไรอีกแล้ว มันเป็นเรื่องที่สวยงาม ฉันย้อนกลับไปดูรูปเมื่อตอนฉันอายุ แปด ขวบ สมัยอยู่ศูนย์ฝึก ทุกอย่างความเป็นเลิศ ทุกอย่างมันเหมือนเดิมมาก เว้นแต่เรื่องเดียวคือ ฉันมีแค่เท้าที่ใหญ่ขึ้น สิบสี่ ปีที่ผ่านไปเร็วมาก ฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน พลัมเตอร์กล่าว โซฟี ฮาวเวิร์ด ปากหลังดีกรีทีมชาติสกอตแลนด์ของเลสเตอร์ซิตี้ทีมหญิงเผย ประสบการณ์ในการเล่นลีกสูงสุดของเธอกับเรดดิ้ง และย้ำว่าทีมอาจไม่มีผลงานที่ดีเหมือนกับใน เอฟ เอ Women's Championship อย่างแน่นอน ฮาวเวิร์ดมีประสบการณ์ในการลงเล่นลีกสูงสุดอังกฤษมาแล้วกับเรดดิ้งระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะย้ายมาเล่นกับเลสเตอร์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา การเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในลีกสูงสุดเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมาก เพราะเรารู้ว่าเรายังมีงานที่ต้องทำ มันเป็นการคว้าแชมป์ลีกและการพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุด และตอนนี้เราก็รู้ว่างานที่ยากกว่านั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว มันเป็นฤดูกาลที่แตกต่างออกไป เราอาจไม่ได้มีผลงานที่ดีในการเจอกับคู่แข่ง เหมือนในฤดูกาลที่เพิ่งจบไป แต่พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ลงเล่นในลีกสูงสุด เรายังไม่รู้เลยว่ามาตรฐานของเราอยู่ตรงไหนในการเล่นบนลีกสูงสุด แต่โดยส่วนตัวแล้วฉันรู้สึกตื่นเต้นมาก และได้ยินจากแคมป์ของฉันว่า พวกเรากำลังต่างเตรียมความพร้อม และตั้งหน้าตั้งตาคอยถึงมันในตอนนี้ ห้า สุดยอดการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับ ห้า เอดิสัน คาวานี่ จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการเซ็นสัญญากับดาวยิงอุรุกวัยมาร่วมทีมในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบไร้ค่าตัว หลังจากหมดสัญญากับแปแชร์ทำให้เขากลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแต่ปีศาจแดงก็ต้องเงินค่าเหนื่อยสูงถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียว ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีตอบแทนผลงานได้แบบคุ้มค่า พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขายังมีศักยภาพมากพอในการลงเล่นให้กับยักษ์ใหญ่ โดยกระหน่ำไปถึง ยี่สิบหก ประตูจาก สามสิบเจ็ด นัดในทุกรายการ ที่สำคัญเป็นการออกสตาร์ตตัวจริงเพียง สิบเก้า นัดเท่านั้น ซึ่งแสดงเห็นถึงความเฉียบคมของเจ้าตัวเป็นอย่างดี จากผลงานอันยอดเยี่ยมของเอลมาทาดอร์ทำให้เขาเข้ามาแก้ไขวิกฤตต่างๆในตำแหน่งกองหน้าปีศาจแดงได้เป็นอย่างดี พร้อมกับได้รับการต่อสัญญาเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง สี่ สเวนบอตมันจากลิว ปะการังชาวดัตช์ถูกลิวดึงตัวมาจากยองอาแจ็คในฤดูกาลนี้ด้วยค่าตัว เก้า ล้านยูโรเท่านั้น ก่อนเจ้าตัวจะโชว์ผลงานสุดยอด เข้ามาขายเกมรับของทีม มีเกมรับที่แกร่งสุดๆ ช่วยทีมเสียไปเพียง ยี่สิบสอง ประตูเท่านั้น ซึ่งเป็นการเสียสถิติน้อยที่สุดในลีก นอกจากนี้บอตมันยังมีส่วนสำคัญให้ลิวนำไปจ่าฝูงลีกเอิง โดยฝรั่งเศสมีลุ้นทำลายความยิ่งใหญ่ของแปแชร์ที่ผูกขาดแชมป์ลีกสูงสุดมานานกว่า สาม ปีติดต่อกัน โดยถึงขนาดคริสโตเฟอร์เกาเทียกุนซือใหญ่ถึงกับเอ่ยปากชมมาแล้วว่านี่คือหนึ่งในเซนเตอร์ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วย สาม อาชราฟ ฮาคิมีจากอินเตอร์มิลาน หลังจากฟูลแบ็กจอมบุกย้ายไปทำผลงานยอดเยี่ยมในช่วงยืมตัวกับดอร์ทมุนด์ก็ทำให้อินเตอร์มิลานจัดการเซ็นสัญญาดึงตัวมาจากเรอัลมาดริดต้นสังกัด ด้วยราคา สี่สิบ ล้านยูโร หลังเจ้าตัวไม่อยู่ในแผนการทำงาน การมาของนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีนั้น ช่วยเข้ามายกระดับเกมทางฝั่งขวาให้กับงูใหญ่ โดยเฉพาะการเติมเกมรุกจากผลงาน เจ็ด ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ช่วยทีมคว้าแชมป์สกูเดโต้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปี พร้อมทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กระดับต้นๆของโลกในเวลานี้ สอง ลุยส์ ซัวเรส แอตเลติโกมาดริด ซัมเมอร์ที่ผ่านมาข่าวข่าวที่สร้างความฮือฮามากที่สุดก็คือการที่บาร์ซ่าประกาศขายดาวยิงประจำทีมอย่างลุยส์ ซัวเรสออกไปท่ามกลางความงุนงงของเหล่าแฟนบอล หลังจากที่เจ้าตัวถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นดีที่สุดของเจ้าบุญทุ่มนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในถิ่นคัมป์นูเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก่อนที่ทีมของดิโก้ ซิเมโอเน่จะจัดการไปดึงตัวและดาวเตะวัย สามสิบสี่ ปีเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าบาร์ซ่าคิดผิดมหันต์ที่ปล่อยตัวเขาออกมาและกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ตาหมีได้ลุ้นแชมป์ลาลิก้ากับเรอัลมาดริด จนถึงนัดสุดท้ายจากการกระหน่ำไป ยี่สิบ ประตูจาก สามสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการรวมถึงทำให้อดีตต้นสังกัดถูกตัดออกจากระบบลุ้นแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อย หนึ่ง รูเบดิอาร์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากจะพูดถึงแข้งที่ถูกยกให้เป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดคงจะยกให้กับดีลของดิอาร์อย่างไร้ข้อกังขา หลังจากที่แมนซิตี้จัดการดึงตัว จากเบนฟิก้ามาร่วมทีมในราคาสูงถึง หกสิบแปด ล้านยูโร การที่เป๊ปยอมทุ่มทุนเพื่อมาแก้ไขปัญหาแนวรับที่อ่อนยวบในครึ่งหลังนั้น การมาของนักเตะรายนี้สามารถเข้ามายึดตำแหน่งตัวจริงได้ทันทีแบบตอบแทนเม็ดเงินได้อย่างคุ้มค่าช่วยขายเกมรับให้กับทีมได้ทันตาเห็นโดยการจับคู่กับจอห์นสโตนและช่วยทีมมีเกมรับที่แกร่งสุดๆเก็บคลีนชีทได้ สิบสี่ นัดจาก สามสิบ เกมในพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียวและมีส่วนสำคัญในทีมคว้าแชมป์ไปแล้วสองรายการทั้งในลีกคัพต่อด้วยพรีเมียร์ลีก และมีลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์กับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งรายการที่มีการชิงดำกับเชลซี สี่นักเตะยืมตัวที่ทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ อันดับสี่ อัลฟองโซ อาเรโอลา ในด่านฝรั่งเศสที่ฟูแล่มยืมตัวมาจากแปแชร์เพื่อหาโอกาสในการลงสนามและติดทีมชาติไปลุยยูโรกลางปีนี้แม้ผลงานโดยรวมจะย่ำแย่แต่ผลงานส่วนตัวต้องบอกว่าค่อนข้างดีด้วยสถิติ เก้า คลีนชีทกับอีก หนึ่งร้อยสอง เซฟมากที่สุดเป็นอันดับ หก จากผู้รักษาประตูทุกคนในอังกฤษฤดูกาลนี้เลยทีเดียว อันดับ สาม โจวิลล็อก กองกลางเพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งของอาร์เซนอล ต้องการสร้างโอกาสในการพิสูจน์ฝีเท้าจึงถูกส่งให้กับนิวคาสเซิลยืมตัวซึ่งเจ้าหนูรายนี้กลับโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างน่าประทับใจด้วยบทบาทการคุมจังหวะเกมในแดนกลางให้กับสาลิกาดงทำไปแล้ว สี่ ประตูในลีกจากการลงสนาม สิบ เกมให้กับนิวคาสเซิลจนมีข่าวว่าสตีฟบูธถูกใจฟอร์มการเล่นของเขาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว สอง แจ็คแฮร์ริสัน ทรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ลีดยูไนเต็ดยืมตัวมาจากแมนซิตี้เป็นฤดูกาลที่ สาม ติดต่อกัน ซึ่งบนเวทีพรีเมียร์ลีกเขายังคงสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ภายใต้การทำทีมของมาเซโล บิเอลซาโดยกดไปแล้ว เจ็ด ประตูกับ หก แอสซิสต์ จนมีข่าวว่ายูงทองเองก็เตรียมเปิดการเจรจาซื้อขาดมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า อันดับหนึ่ง เจสซี่ ลินการ์ด แข้งยืมตัวที่คุ้มค่าสุดๆณเวลานี้เป็นใครไปไม่ได้ นอกจากมหาเทพลินการ์ด